สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner วันนี้จะมาแชร์ แล้วก็จะเล่าเรื่องราวว่าทำไมถึงมาแต่งงานกับฝรั่ง พูดง่ายๆ อยากมีสามีฝรั่งว่างั้นเถอะ อยากเป็นมาดาม อยากรวย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คือเรื่องของเรื่องมันก็ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ ใช่ทั้งหมด อยากมีแฟนฝรั่ง ก็เห็นฝรั่งเขารวยทุกคนเนาะ เราก็ไม่รู้อะไรหรอกว่ารวยจริงหรือรวยไม่จริง อันนี้นะคะ เพราะว่ามาดามก็มา 12 ปีแล้วค่ะ ประวัติมาดามก็เป็นคนบ้านนอกจนจน จนมากเลย หาเช้ากินค่ำค่ะ แล้วมาดามก็มาเย็บผ้าอยู่ในกรุงเทพ จนแก่ก็ยังไม่มีสามี ยังไม่มีแฟนว่างั้นเถอะ หาแฟนไม่ได้ เพราะว่าตัวเองก็ขี้เหร่เนาะ ดำๆแหล่ๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งจน ความจนนี่แหละ คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคนทุกคน เราพยายามทำงานก็เพื่อจะมีอนาคตที่ดีนะคะ ทีนี้เข้าเรื่องเลย เรื่องมันมีอยู่ว่า เพื่อนกันเขามาแต่งงานกับคนสวิต เขามาอยู่นานจนมีลูก ทีนี้เขาก็โทรหา เขาบอกว่า เฮ้ย คนที่นี่คนสวิตน่ะ เพื่อนกันกับปู่ อยากแต่งงานกับคนไทย อยากเรียนรู้รู้จักคนไทย เขาก็เลยติดต่อให้ เราก็กลัวนะคะ ยอมรับว่าเป็นคนกลัว ขี้อายมาก สมัยก่อนขี้อาย จะพูดคำหนึ่งนี่พระร่วงเลยแหละ เพื่อนก็บอกว่าลองมาดู ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา ลอง ทีนี้เพื่อนก็เลยการันตีมานะคะ มาเที่ยว 3 เดือนที่สวิต ทีนี้พอมาเข้าจริงๆแล้ว เพื่อนเขยนะคะ เขาก็ไปสืบประวัติผู้ชายมา เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะเว้ย ผู้ชายคนนี้ติดเหล้า ติดเหล้าอย่างหนักเลย ถึงขั้นต้องไปหาหมอเลย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วไม่ได้แน่นอน ทีนี้พอดีก็เขารู้จักกับลูกเลี้ยงของผู้ชายคนนี้ เขาเลยบอกว่าถ้าจะเลือกพ่อเขานะ ขอให้เลือกเป็นคนสุดท้าย ก็เลยเรื่องของผู้ชายคนนี้ก็เลยพับไป ก็เลยคือ ก็ไม่ได้ติดต่อกัน ก็ไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ทีนี้ก็เลยอยู่เที่ยว ทีนี้เราเที่ยวเราก็ไม่ค่อยมีตังค์ เพื่อนก็รอวันหยุด เพื่อนเขยหยุดเราถึงจะได้ไปกัน เขามีรถจะได้ขับไปเที่ยวกันต่างที่ต่างๆนะคะ นี่ก็ขำ เพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ย เอางี้ไหม ไหนๆก็มาแล้ว ลองเสี่ยงดู ลงหนังสือพิมพ์ ของมาดามนี่ลงหนังสือพิมพ์หาคู่นะคะ ตอนมาดามมาใหม่ๆนี่อินเทอร์เน็ตมันยังไม่เฟื่องฟูนะคะ ยังไม่ มาดามก็ใช้โทรศัพท์ยังไม่ค่อยเป็นเลยสมัยนั้น ก็เลยลงหนังสือพิมพ์โคบค่ะ ขอเอ่ยชื่อหน่อย หนังสือพิมพ์โคบไซตุง แต่ตอนนี้โคบไซตุงเขาไม่มีการหาคู่แล้วนะคะ แต่ยังมีหนังสือพิมพ์อยู่ค่ะ หนังสือไว้โฆษณาสินค้าในห้างของเขานะคะ นี่ก็ลงได้ 4-5 วันเองค่ะ จดหมายติดต่อมาตึมเลย ต้องการแต่งงานกับคนไทย ต้องการนู่นนี่นั่น จดหมายมานะคะ ก็มานัดดูตัวกัน นัดดูตัว ทีนี้เราไม่เป็นภาษาเยอรมัน พูดไม่ได้เลยแหละ ได้แต่สวัสดีค่ะ ลาก่อน อะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ ก็เริ่มนัดกันค่ะ นี้มีจดหมายมาทั้งหมดเกือบ 30 ฉบับนะคะ ในระยะเวลาไม่นาน ที่มีจดหมายมานั้น จะนัดขอดูตัว มาดามก็ไปเที่ยวที่ลูเซน สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพื่อนโทรไปบอกว่ากลับมาด่วนเลย เพราะว่ามีคนเขาติดต่อมาแล้ว ก็ติดต่อกันนัดกันจริงๆนะประมาณ 5-6 คนค่ะ ทีนี้สำหรับแฟนนี่ แฟนที่แต่งงานกันนี่นะคะ เขาก็ติดต่อไป เขาเขียนจดหมายไปว่า ฉันอายุเท่านี้ ฉันมีงานทำ ฉันมีบ้านเล็กๆอยู่ แต่ฉันไม่มีเงิน เขาเขียนไปตรงๆอย่างนี้เลยค่ะ สำหรับ Herr Tanner นี่ค่ะ ต้องเรียก Herr Tanner ทีนี้เราก็เอาไงดีล่ะ นี่เพื่อนเขยก็ถามว่า ตกลงเธอจะเอายังไง ชอบผู้ชายแบบไหน ชอบรวย ชอบแฟนเป็นหมอ เป็นนายธนาคาร หรือจะเอายังไง ทีนี้มาดามก็เลยบอกว่า ฉันก็เป็นคนจนนะ เงินฉันคิดว่าฉันหาเองได้ แต่ฉันต้องการคนดี เราขอเลือกคนดีก็แล้วกัน ทีนี้ตกลงมาดามจะเลือกใคร ต่อคลิปหน้านะคะ มาช่วยกันเลือกกับ Madam Kapi Tanner นะคะ สวัสดีค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปที่2นะคะ สวัสดีค่ะ